ท่านสามารถรับชมสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ได้ที่ PSI ช่อง 22 IPM ช่อง 22 DTV HD1 ช่อง 51 GMMZ ช่อง 107 Sunbox ช่อง 24 CTH ช่อง 2 และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ
นะฮะ สองนปชเนี่ยผมเห็นใจคนเสื้อแดงในหลาย ๆ เรื่องผมเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของเขา
ครับ ครับ
แต่ว่าถามว่าผมเคยไปขึ้นเวทีชุมนุมกับนปชไหมผมเป็นแกนนำนปชกับคุณตู่คุณเต้นไหมผมไม่ได้เป็น
ครับ
เพราะฉะนั้น ในขณะที่มีกระแสข้อกล่าวหาว่า มีพวกล้มเจ้าพวกล้มเจ้าปลื้มไปสมคบคิดด้วย
ครับ
คือการปล่อยเรื่องพวกนี้ออกมาเรื่อยๆโดยผมแทบจะไม่มีโอกาสได้เคลียร์เลยเนี่ยผมคิดว่ามันถึงวันที่ผมต้องเคลียร์แล้วเพราะถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้เนี่ยผมเสียหาย
ทำไมเลือกเคลียร์ในจังหวะที่รัฐบาลเสื้อแดงกำลังขาลง
คือพูดตามตรงผมดูบรรยากาศที่มีความ
ทำไมไม่เคลียร์ก่อนหน้านี้อ่ะ
บรรยากาศที่มีความขัดแย้งในทุกวันนี้เนี่ยผมมองว่า ถ้าไม่ใช่วันนี้ที่ผมเคลียร์เนี่ย
ครับ
มันจะไปกันใหญ่ผมยกตัวอย่างนิดเดียวอย่างวันนั้นหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ย
อืม
บุกมาที่หน้า Voice
ครับ
นะฮะแล้วก็พูดในหลายสิ่งหลายอย่างที่จริงๆแล้ว Voice ไม่ได้นำเสนอ
ครับ
แล้วผมก็คุยกับสื่อมวลชนที่อยู่ช่องอื่นๆเล่มอื่นๆเนี่ย
ครับ
หลายคนก็ไปเชื่อว่าเฮ้ย ไอ้ปลื้มเป็นอย่างนี้ไอ้ปลื้มเป็นอย่างนู้น ผมนั่งคิดแล้วว่าถ้าเกิดไม่ใช่วันนี้เนี่ยถ้าผมไม่ไปบอก
ครับ
ที่แหล่ง ที่อีกฝั่งเขาฟังเนี่ย
ครับ
มันอาจจะสายเกินไปเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าที่ผมทำหน้าที่ทุกวันนี้เนี่ยผมประกอบอาชีพอย่างซื่อสัตย์สุจริต ผมไม่ได้โกงกิน
กำลังบอกว่าเลือกที่จะเคลียร์ในจังหวะนี้มันไม่ได้เกิดจากการออกแบบกันไว้ล่วงหน้า
แล้ว มันมีประเด็นหนึ่งซึ่งผมเป็นห่วงอย่างมากในสังคมและเป็นประเด็นที่ผมต้องเผชิญกับญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนเยอะ
ญาติพี่น้องด้วยนะฮะ
คือเพื่อนผมเนี่ย เลือกประชาธิปัตย์ก็เยอะ
ครับ
นะฮะ ในสายตาของคนที่อยู่รอบข้างผมไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนเนี่ย
ครับ
หรือแม้กระทั่งสังคมบางทีเขาไปมองเวลายกตัวอย่างคุณพ่อผมออกมาเนี่ย
อืม
แล้วก็วิจารณ์รัฐบาลเรื่องจำนำข้าวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
เขาไปมองว่าในขณะที่พ่อต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
ลูกทำอะไรอยู่ทำไมลูกเป็นคนเลว
ครับ ครับ
แล้วพ่อเป็นคนดี ผมเจอคนที่พูดกับผมอย่างนี้ ผมรับไม่ได้
ครับ
ผมบอกว่า ผมบอกกับ manager ผมบอกกับ Post Today ว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเวลารัฐบาลทำอะไรผิดเนี่ย
ครับ ครับ
ผมไม่ได้ไม่พูดอะไร
ครับ
ผมพูด แต่ประเด็นที่ผมพูดเนี่ยคุณไม่ได้เอาไปลง
ครับ
มันไม่ได้เป็นน้ำหนักในสื่อเพราะผมไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีบารมีมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเวลารัฐบาลสมมติเขาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาทำโครงการที่ผิดพลาดเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็พูดถึงนะฮะ
ครับ
ย้อนกลับไปดูจำนำข้าวเนี่ยพี่ดนัย
ครับ
ผมพูดตั้งแต่ตอนนั้นที่เพื่อไทยหาเสียงแล้วว่าโครงการนี้มันพังแน่
วิจารณ์มาโดยตลอด
คือแต่ว่ามันไม่เป็นประเด็นไง
ครับ
คราวนี้เมืองไทยเนี่ยบางทีมันเป็นประเด็นเฉพาะเวลาคุณพูดอะไรแล้วมันลงหนังสือพิมพ์
ครับ
เวลาลงแมเนเจอร์มันเป็นประเด็น
ครับ
เวลาลงไทยโพสต์มันเป็นประเด็นหรือบางทีเอาทีนิวส์เอาไปเนี่ยมันเป็นประเด็นนะเพราะฉะนั้นผมต้องการเคลียร์กับคนที่เขาฟังอีกฝ่ายอยู่ และไม่เคยได้มีโอกาสฟังผม
ทำไมจึงเลือกเคลียร์ผ่าน ASTV Manager กับ
คือ
Post Today
ในทุกวันนี้เนี่ยมวลมหาประชาชนกปปสแล้วก็ฐานพันธมิตรเนี่ยถามว่าหลักๆเขาดูอะไร
เขาเสพสื่อสองสื่อนี้
คือถ้าคุณไม่ออก T-News คุณไม่ออก ASTV Manager เนี่ยนะฮะหรือคุณไม่ได้ออก Blue Sky เนี่ยโอกาสที่คุณ
หรือไม่ได้ออก Post Today ด้วยเหรอฮะ
ถ้าคุณไม่ได้คุณ
เหรอ
Post Today ยังอยู่ในกระแสหลักอยู่ผมยังไม่รวมผม Post Today ไม่รวมเลยถ้าคุณไม่ได้ออกในสื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณจะไม่เจาะถึงฐานมวลชนกลุ่มนี้
ครับ
ปัญหาในเมืองไทยก็คือว่าคุณมีกลุ่มคนที่กลุ่มหนึ่งก็เสพเฉพาะ Asia Update ดูช่องเสื้อแดงอยู่ดูดีๆนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ดูเฉพาะสื่ออีกฝั่งหนึ่งถ้าไม่ไปถึงฐานเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะเข้าใจคุณผิดตลอดไป
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าไม่อธิบายบ้างให้คนเข้าใจเขาก็จะเกลียดเรามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งผมไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นผมไม่ต้องการให้คนเกลียดผมผมต้องการที่อยู่ในสังคมที่คุยกันได้รู้เรื่องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็เคารพ อีกคนหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่แบบที่มันกำลังจะเป็นอยู่ในทุกวันนี้
ครับอ๋อ กำลังจะบอกว่าเรื่องที่ไปเคลียร์จุดยืนเนี่ยนะฮะในจังหวะที่บังเอิญในจังหวะที่รัฐบาลเสื้อแดงกำลังขาลงนั้นเป็นเรื่องบังเอิญ
มันเป็นจังหวะที่
ไม่ใช่การดีไซน์
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เรื่องของการฉุกคิดว่าความขัดแย้งมา
เป็นความบังเอิญที่มันมาประจวบเหมาะกัน
คือความขัดแย้งในชาติมันมาถึงจุดแตกหัก
ครับ
นะฮะการเกลียดกันในวันนี้มันเกลียดผมคุณรู้ว่าผมเจอนกหวีดกี่ครั้ง ผมเจอนกหวีด4ครั้ง
ครับ
ผมเจอคนเป่านกหวีด4ครั้งนะฮะโดยที่ผม
ในที่สาธารณะ
ในที่สาธารณะโดยผมอยากจะเดินเข้าไปบอกเขาว่าเฮ้ยผมไม่ได้อยู่ในรัฐบาลนี้
ครับ ครับ
คุณไม่ต้องมาเป่านกหวีดอะไรผม
ครับ
นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมต้องการไปออกสื่อพวกนี้แล้วผมบอกว่าเฮ้ย
ครับ
คุณจะเป่านกหวีดรัฐบาลเนี่ยถ้าคุณจะเป่าจริงๆเนี่ย
ครับ
โทษทีมันก็เรื่องของคุณ
ครับ
แต่คุณไม่ต้องมาเป่านกหวีดผม
ครับ
ผมไม่ได้รับใช้นักการเมือง
ครับ
ผมทำงานอย่างสุจริตชน
ครับ
นะครับแล้วผมทำงานในแบบที่เสนอข้อมูลกับประชาชนแล้วผมคิดว่าประชาชนก็ยอมรับในระดับหนึ่งไม่ต้องมาเป่านกหวีดอะไรผม
โอเค อ่ะคำถามสุดท้ายสำหรับช่วงนี้นะครับทำไมอยู่ๆนึกอยากจะมาขุดคุยทุจริตของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ในจังหวะที่คุณยิ่งลักษณ์นี่กำลังจะไปแล้วนะทำไมไม่ขุดคุยตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วล่ะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องขุดคุยอะไรขึ้นมามันไม่มีอะไรให้ผมไป
ทำไมไม่พูดถึงเรื่องทุจริตอ่ะ
มันไม่ ผมพูดถึงเรื่องทุจริตนะฮะ ในช่วงตั้งแต่มีการยึดอำนาจปี 49 เนี่ยผมมองว่าการทุจริตที่คนไม่พูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตนะครับที่เกิดขึ้นในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเกินกรอบเขตของรัฐธรรมนูญก็ทุจริต
ครับ ครับ ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งเอ็นเอียงยื้อไม่ยอมจัดการเลือกตั้งก็ทุจริตนะฮะนิดเดียว
ก็ทุจริต ก็ทุจริตอ่ะ ครับ
นะฮะถ้าพูดถึงทหาร
ครับ
ที่ทำการรัฐประหารทำเกินหน้าที่ก็ทุจริตต่อหน้าที่
ก็ทุจริตครับ
ผมเปิดโปงกระบวนการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาตั้งแต่ปี 49 นะฮะทั้งที่คนอาจจะคิดว่าผมควรจะเชียร์รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์ในปี
ครับ ครับ
49 ผมไม่ได้เชียร์ตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นผมเปิดโปงการทุจริตต่อหน้าที่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้
ครับ
ตั้งแต่ เล่นประเด็นที่เกี่ยวกับคุณรสนาโตศิตกูล
ครับ
คุณหญิงจารุวรรณเมนทกาคราวนี้มาถึงวันนี้ผมมองว่าโอเค
วันนี้ครับ
การวิพากษ์วิจารณ์องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันมาถึงจุดอิ่มตัวคือหมายความว่าอย่างไรหมายความว่ากระแสหลักในสังคมในวันนี้เนี่ย เขาไม่เอาด้วยกับองค์กรอิสระพวกนี้แล้ว
ครับ
คือเครดิตขององค์กรอิสระนั้นมันลดน้อยมากจน
สังคมรับรู้ปัญหาไปแล้ว
พูด ง่ายสำหรับผมตอนนี้เนี่ยให้ผมเริ่มวิจารณ์นะรัฐบาลฝ่ายข้าราชการการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย พูดตามตรงอาจจะสร้างสรรค์มากกว่า และเป็นสิ่งที่ต้องไม่ปล่อยปละละเลย
โหนกระแสหรือเปล่าถามจริงๆ
ไม่ใช่กระแสตอนนี้มันตรงกันข้าม
อือฮึ
พี่ดนัย
อือฮึ
กระแสมันตรงกันข้ามผมจะทวนกระแสเสมอในการประกอบอาชีพนี้
ครับ ครับ
กระแสในปี 49 คือกระแส ที่วิจารณ์คุณทักษิณ
ครับ
ส่วนกระแสตอนนั้นคือวิจารณ์ฝ่ายรัฐประหาร
ครับ ครับ
กระแสหลักในวันนี้
ครับ
ไปซาวเสียงประชาชนคือกระแสที่ไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
ครับ
นะฮะนี่คือกระแสหลักในสังคม
ไปสำรวจคนกลุ่มไหนฮะ
ที่ คุณนายเชื่อผมเถอะผมจัดรายการทุกวันแล้วผมเดินไปผมเจอกับคนเนี่ย
โอเคครับครับ
คนส่วนใหญ่ในสังคมพูดอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าผมเข้าใจได้ระดับหนึ่งค่อนข้างอินทัชกับเรื่องพวกนี้พอสมควร
โอเคโอเค 2557เนี่ยนะฮะ กระแสหลักเนี่ยเขาไปทางหนึ่งเราก็จะไปอีกทางหนึ่ง
คือในที่สุดคุณจะต้องเปิดโปงในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เปิดโปง
โอเคเอาละฮะ
ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นผมจะมานั่ง
ปัญหาก็คือว่า
ก๊อปปี้ ข่าวของ ที่คนอื่นๆทำเนี่ยผมไม่ทำอย่างนั้น
บังเอิญมาเปิดโปงรัฐบาลในจังหวะเนี่ย นายกปู คงอยู่ให้เปิดโปงได้ไม่นานนักนะถูกไหมฮะโอเคเอาละครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่องทีเดียวในช่วงสุดท้ายเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อนะฮะเอาละครับคุณผู้ชม พักสักครู่ฮะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ Face Time ค่ำคืนนี้ครับ สนทนากับคุณปลื้มต่อฮะเอาละฮะคุณปลื้ม วันนี้อยู่ Voice TV วันนี้ประกาศจะเปิดโปงทุจริตรัฐบาล นายกปู
ไม่ใช่ผมบอกว่าในถึงเวลาที่จะต้องเน้นการตรวจสอบ ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนหรือรัฐบาลต่อไปรัฐบาลคนกลางรัฐบาลอภิสิทธิ์กลับมา
ครับ รวมถึงรัฐบาลชุดนี้ด้วย และได้พาดพิงถึงโครงการรับจำนำข้าว มันทำให้ประเทศชาติเสียหายมันขัดรัฐธรรมนูญ ถูกต้องไหมฮะ
คือจำนำข้าวเนี่ยมันผิดตั้งแต่ตอนตั้งนโยบายเพราะว่าแนวคิดของพรรคเพื่อไทยคือคุณจะ corner ตลาดโลกคุณจะเอาข้าวมากองไว้ที่ส่วนกลางทั้งหมด
ครับ
ผมไม่ได้พูดถึงทุจริตคอร์รัปชันนะฮะทุจริตคอร์รัปชันจริงแล้วเป็นเรื่องเดิมซึ่งเป็นปัญหาตกค้างมานาน
มันไปบิดเบือนกลไกตลาด
มันยิ่งกว่าบิดเบือนการตลาดผมเปรียบเทียบนิดเดียวว่าการบิดเบือนกลไกตลาดที่พอรับได้ก็คือการประกันราคา
ครับ ครับ
เพราะประชาธิปัตย์ประกันราคาเนี่ยประกาศราคาขั้นต่ำซึ่งเป็นการแทรกแซงแต่ว่าไม่ได้เข้าไปลดบทบาทของ
ครับ ครับ
เอกชนนะครับแทรกแซงพยายามที่ยกราคาขึ้นมาแต่ปัญหาของจำนำข้าวมันคืออย่างนี้ฮะมันทำด้วยความเชื่อว่าคุณจะเอาข้าวมาไว้ที่ส่วนกลางทั้งหมด เพื่อในที่สุดแล้วคุณจะสามารถกำหนดราคาในตลาดโลกได้ เหมือนกับทฤษฎีเดียวกันที่เขาใช้กับน้ำมันแต่บังเอิญน้ำมันเนี่ยมันมี
ครับ
OPEC
ครับ
มันมี Organization of Petroleum Exporting Country ในโลกนี้ไม่มี OREC ไม่มี Organization of Rice Exporting Country เพราะฉะนั้นในขณะที่เพื่อไทยไปคิดทะเยอทะยานว่าจะควบคุมตลาดโลกได้ด้วยการ
ครับ
ควบคุม supply จากเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้เคยมีข้อตกลงที่รัฐบาลเพื่อไทยไปทำกับเวียดนาม
ครับ
อินเดีย และสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในจังหวะที่เราไม่ขาย
ครับ
ที่เราซื้อมาเก็บไว้ส่วนกลางหมด ในที่สุดแล้วในจังหวะนั้นเนี่ยก็มีผู้ขายจากประเทศอื่น พูดง่ายๆเราไปคิดว่าเราจะควบคุมราคาในตลาดโลกได้ถึงเวลาเราควบคุมไม่ได้
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันพอซื้อมาคราวนี้รัฐบาลไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการขาย ขายไม่ได้ ทุกวันนี้เหลือ 10 กว่าล้านตัน 10 กว่าล้านตันเนี่ยปัญหามันคืออะไรปัญหาคือในที่สุดคุณจะต้องทิ้ง เพราะมันจะเน่าครึ่งหนึ่งคุณอาจจะรีบขายได้ สัก7หรือ 8 ล้านตันในปีนี้ปีหน้า
ครับ
ยังไงยังไงคุณก็จะเหลือ มันจะทิ้ง 5 หรือ 6 ล้านตัน เน่าค้างโกดัง
ครับ
สิ่งนี้คือสิ่งที่แย่มาก
โอเค
เพราะว่ามันไม่
ครับครับ
ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเรื่องคอร์รัปชันจริงแล้วผมไม่ได้มีข้อมูลเยอะกว่าทีแรกหรอกแต่ว่า
โอเคไอ้ตรงนี้ก็คือแค่คิดมันก็ผิดแล้วแหละ
คือมันผิดแต่ว่าได้มีการตัก
คือผิดตั้งแต่ระดับนโยบายส่วนคอร์รัปชันนั้นมันเป็นสิวเป็นเหมือนสิวเหมือนฝ้าที่สังคมไทยมันมีอยู่โดยพื้นฐานแล้วล่ะ
คือ แล้วทุกคนก็เตือนไปถึงพรรคเพื่อไทยตั้งแต่วันแรกว่า
แต่ไม่หยุด
นโยบายนี้ในที่สุดเนี่ยมันบริหารไม่ได้
ฮ่าฮ่า
คือต่อให้เจตนารมณ์ดีแล้วไม่ทุจริต ก็บริหารไม่ได้
มันก็ไปไม่ได้
เพราะว่ารัฐบาลไม่มีศักยภาพในการขายข้าว
ครับ ครับ
ไม่เคยมี
โอเคเข้าใจแล้ว
และในอนาคตก็จะไม่มีวันมีไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่ไหนมาเป็นนายก
โอเค ก็ทำไม่ได้
มันแค่นั้นแหละ
คำถามของผมก็คือว่าอยู่ๆไปแตะนโยบายข้าวซึ่งมันเป็นความเป็นความตายของรัฐบาลตระกูลชิน ไปประกาศจะเปิดโปงรัฐบาลทุกรัฐบาลวงเล็บต้องรวมถึงรัฐบาลนายกปูด้วยแล้วก็บทบาทในการวิ่งไปให้สัมภาษณ์ไปเปิดใจเรื่องจุดยืนที่บ้านพระอาทิตย์อะไรต่อมีอะไรตามมาอีกเพลเกวียนเนี่ย พรุ่งนี้ยังอยู่Voice TV ได้หรือไม่
อยู่ ประเด็นที่ผมจะ
เดี๋ยวผมเชื่อว่าเมื่อเป็นอาชีพหลักนะ คุณปลื้มเนี่ยอยากอยู่แน่เขาจะให้อยู่หรือเปล่า
Voice TV เป็นสถานีข่าวที่ทั้งรายการและกองบรรณาธิการมีความเป็นอิสระ
ครับ ครับ
และมีความเป็นมืออาชีพสูงนะฮะ
ครับ
ผู้บริหารสถานีและเจ้าของสถานีไม่เคยแทรกแซงกองบรรณาธิการ
อือหือ ไม่เคยแทรกแซง อืม
นะฮะ
ครับ
ผมอยู่สื่อมาหลายช่อง
ครับ
นะฮะ นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ช่องที่จริงๆแล้วถึงเวลาเนี่ยการแทรกแซง
ครับ ครับ
มีน้อยมากอาจจะน้อยที่สุดเทียบกับช่องอื่นเพราะฉะนั้นในเชิงเปรียบเทียบเนี่ย
ครับ ผ่านมากี่ช่องเนี่ยอ้าว
ผมไม่พูดถึงช่องอื่นแล้วกันเดี๋ยวเขาจะว่า
TNN ช่อง3ช่อง11 3แล้วนะฮะ
เอางี้ตั้งแต่ที่ผมเคยอยู่มาเนี่ย ช่องนี้น่าจะมีการแทรกแซงน้อยที่สุด
ในที่สุด
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเสียเวลาที่จะต้องมานั่งสร้างภาพ ว่าช่อง Voice เป็นช่องที่การเมืองแทรกแซง ในขณะที่ถ้าคุณไปดูช่องอื่นๆเนี่ย
ครับ ครับ
คุณไปถามผู้บริหารดิ เขาแทรกแซงมากหรือน้อยกว่าเพราะฉะนั้นคือผมคิดว่าเรื่องวิจารณ์แบบนี้
ครับ
มันไปไม่รอดเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยคนที่เคยทำงานในแต่ละสถานีเนี่ย เขารู้ไง
เอ๊ะเรื่องนี้มันสตพ
มันเป็นเพียงภาพที่ออกมาเฉย
ครับครับเรื่องนี้มันสตพจริงๆนะซึ่งต้องพิสูจน์วันนี้อยู่ Voice นะฮะ
ผมอยู่มาทุกที่แล้วอะประเด็นคือ
วันนี้อยู่ Voice เนี่ยพรุ่งนี้
ผมบอกเลยว่า
ยังอยู่ Voice หรือไม่ซึ่งต้องพิสูจน์
อยู่แน่นอน ผมบอกเลยว่าช่องที่แทรกแซงน้อยที่สุดเนี่ยนะฮะ
ก็คือ Voice
ASTV กับ Voice ช่องอื่นๆเนี่ยนะฮะ
ASTV นี่เขาไม่แทรกแซง
ASTV ก็ไม่แทรกแซง
เหรอฮะ
พูดง่ายช่อง
เพียงแค่เขาคัดคนที่คิดเหมือนกันไปทำงานใครคิดแตกต่างออกไปนั้นเขาไม่รับเข้าทำงานมันก็จบไม่ต้องแทรกแซงไม่ต้องแทรกแซงเช่นเดียวกันกับ Voice นี่ก็คัดคนที่มีความคิดในทางเดียวกันไปทำงาน หลากเผ่าหลายพันต่างเผ่าพันธุ์ไม่รับมันก็จบไม่ต้องแทรกแซง
ไม่ความแตกต่างทางความคิดเนี่ย
ครับ
มันฝังลึกเพราะฉะนั้นการที่คุณคิดว่าคุณจะคัดกรองได้ขนาดนั้นมันไม่ง่าย
โอเค
นะครับแต่ว่าผมคิดว่าการแทรกแซงมันเกิดขึ้น
ครับ
ด้วยอิทธิพลทางด้าน ทุน ในกรณีที่เริ่มมีโฆษณาเยอะๆไอการแทรกแซงในลักษณะนั้นเป็นการแทรกแซงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าในวงการโทรทัศน์
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะน่าเป็นห่วงมากกว่าการแทรกแซงโดยเจ้าของ
โดยเจ้าของ
การแทรกแซงโดยเจ้าของในสื่อมวลชนไทยนะผมบอกนิดเดียวไม่เป็นปัญหา
ครับ ครับ
ไม่ว่าคุณจะไปดูหนังสือพิมพ์
ครับ
หรือทีวี
ครับ
นะฮะส่วนใหญ่การแทรกแซงโดยเจ้าของไม่เป็นปัญหาส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของ corporate โฆษณามากกว่า
ครับ
นะครับสำหรับเมืองไทยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตรงนั้นมันไม่ได้เป็นประเด็นไอ้เรื่องข้าวจริงๆแล้วผมวิจารณ์มาตลอดแล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็พูดถึงประเด็นอื่นๆคราวนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผมคิดว่าทำให้คนต้องตั้งคำถามเลย
ครับ ครับ โอเค